สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้ว <laughs> อากาศดีมื้อนี้อากาศดีออกมาย่านอากาศหายใจออกอากาศเย็นก็เลยใส่แมสมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องใส่แมสมามาลงสวนมาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องมันอันมื้อนี้ย่าจ๋ามาเห็นว่า เออผักอันบุ้ง <coughs> ฝรั่งมันคือสิขึ้นแล้วเนาะว่าซั่นย่าจ๋าก็มาเบิ่งก่อนมาพี่น้องกำลังเกิดขึ้นอีหลีค่ะพี่น้องมาย่าจ๋าสิพาติดตามมาเบิ่งมาเก็บมาเอา ค่ะมันเกิดใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะมันแก่แล้วเฮาก็บ่เป็นตากินเนาะเฮาเอาใหม่ๆจังซี่ล่ะมันงามค่ะพี่น้องเอาตามมาค่ะพี่น้องก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆยายจ๋านำแม่เด้อค่ะยายจ๋าสิตั้งกล้องไว้ยายจ๋าสิไปเก็บเอาเนาะ มาค่ะพี่น้องตามมา พี่น้องกำลังงามแหมค่ะ กำลังงามกำลังงาม หาตะนองามมันเนาะ ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิขึ้นมาขึ้นหน่อไม้นี่ล่ะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ งามบ่ พี่น้องว่าเออใส่ถุงไว้พร้อมก่อน ค่ะ พี่น้องยายจ๋าพามาเบิ่งไกลๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิเกิด ยายจ๋าก็สิเอามีดปาดอ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังสิพอแกงพอดีค่ะแม่นหน่อไม้กำลังกำลังเป็นตาเตาค่ะพี่น้อง กำลังเกิด เอาสิพาเข้าไปทางในว่าอยู่อยู่สวนทางในพุ่นกลับไป หาเอาเบิ่งหนองามๆมันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยต้นต้นของเพิ่นใหญ่มากเพิ่นก็สิเป็นเบาๆเป็นคือหน่อไม้นี่แหละค่ะพี่น้องเป็นต้นคือต้นไผ่คือกอไผ่นี่แหละเนาะ อันนี้ อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งมันมันก็บ่ทันออกหลายกำลังสิเกิดขึ้นมาค่ะพี่น้อง กำลังสิเกิด ยายจ๋าก็เลยมาก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่คือเอามาเอาคือหน่อไม้นี่ล่ะพี่น้อง ค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็เอาของเพิ่น ข้าวแกงส้มแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ยซุ่มเมียฝรั่งไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่เมืองนอกอีหยังก็กินเป็น เพราะว่าอันใดกินได้ก็กินค่ะพี่น้องเขาเขียนเขาใน Google ในอินเทอร์เน็ตก็มีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆก็เว้ากันฟังเนาะคนไทยเฮาอืม อยู่ประเทศใดประเทศใดก็ทั่วถึงกันเบิดค่ะซุมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณโลกโซเชียลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่บ่ เอาไปก็บ่แม่นผู้เดียวดอกยายจ๋าก็สิไปแบ่งหมู่นำค่ะพี่น้อง ไปแบ่งเพื่อนที่บ่ได้มา เพื่อนที่เพิ่นบ่เห็นผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะ บนเข้ามา ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีดคัตเตอร์นี่บ่ปากระเป๋าจักเที่ยดอกค่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์มีคัตเตอร์ใส่กระเป๋าไว้ตลอด คุณค่ะ เนี่ยคุณ หมุนมาเอา นี่ฝรั่งเขาเห็นก็สิว่าโอ้ยอียายนี่ เฮ็ดอีหยังน้อหมุนเข้าไปในป่าสิว่าเด้เนาะ สิล่ะมาหาอยากหากินพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้ก่อนก่อนนี่ก่อน ตอนนี้กันนอนนี่อยากยาวกว่าหมู่แน่ละตอนนี้ เนี่ย พี่น้องยาวแล้วนอน นอนหน่อยมัน คุณพี่น้อง จ้ะ ไปพ่อแล้วล่ะเอาไปปั่นพี่ปั่นน้องกิน เนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิออกงามพี่กำลังสิออกหลายพี่น้องงามงามตุปุติปิอยู่ พี่น้อง แกงส้มค่ะพี่น้องแกงส้มแซ่บๆ พี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ใกล้สิเอิ้นเพิ่นมาเอานำ คนบ้านเดียวกันล่ะค่ะคนหนองบัวลำภูคือกันกับยาจ๋า เพิ่นเอาไปแกงส้ม นี่เนาะ เพิ่นดูพี่น้องเพิ่นกำลังเกิดงามๆเนาะตุปุติปิ นั่นล่ะอ่อนๆนี่มันกินดี นี่ค่ะพี่น้อง บ่ทันมีใบ ค่ะพี่น้อง ไปฝากน้องเพิ่นนำก่อน ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถอดขึ้นยากเติบแล้ว นี่ตุปุตุปิกำลังขึ้นไหม โอ้คนพี่น้องหลายอยู่ หลายพี่น้องหลายเอาสองนอสามนอนี่ละก็พอดอก นี่ค่ะ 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 ผักนี่ก็อยู่ในกลุ่มกินได้ค่ะน้องค่ะพี่น้อง <coughs> นี่ ผักซีลอมค่ะนี่เฮาเก็บเอายอดอ่อนๆงามๆมันนี่ค่ะพี่น้องไปลวก กินน้ำพริก แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่กินได้ค่ะ นี่ นี่อยู่ในกลุ่ม ผักซีลอมฝรั่งเขาเจ้าก็กินแต่เขาเจ้าก็บ่ได้กินเขาเจ้าก็บ่ได้เก็บหลายเก็บหยังคือให้เฮาดอกเขาเจ้าก็กินนี่ กินได้ค่ะพี่น้อง เฮาก็เก็บเอาแต่งามๆมันเนาะ เก็บเอางามๆมันอ่อนๆมัน นี่ค่ะ งามค่ะ บ่บ่อันบ่บ่บ่เป็นตะขี้เดียดค่ะพี่น้อง สะอาดดีอยู่เป็นป่าที่ป่านี่บ่มีคนมาย่างค่ะพี่น้องบ่มีหมามาย่าง บ่มีเขาเจ้าบ่ได้พาหมามาจูงมาย่าง <coughs> คันฮอดยามนั้นมันสิเป็นป่ารกป่าทึบค่ะ นี่ล่ะ เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกคันยามฤดูใบไม้โป่งใบไม้ผลิก็มีผักมีมีค่ะพี่น้องนี่ ถึงผักไทยเฮาแพงเฮาก็กินผักฝรั่งนี่ไปซะก่อน <laughs> ซ้ำเฮาปลูกได้ ปลูกก็ใกล้สิเกิดใกล้สิได้กินแล้วค่ะพี่น้องผักอยู่สวนก็เลย จะบ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วก็มื้อนี้ก็เลยลงมาเบิ่ง ก็เลยได้โอกาสมาเบิ่งหน่อไม้นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผักบุ้ง มันคือหน่อไม้ก็เลยเอิ้นหน่อไม้ นะคะพี่น้องงาม อืม ผู้ใดบ่เคยกินมาอยู่สวีเดนก็บ่เคยกินกะ <coughs> ผู้ผู้บ่เคยกินกะย่านคือวานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเพิ่นยายจ๋ากินหลายปีแล้ว อืม เพราะเพิ่นน้องสาวยายจ๋าบ่กินดอกแต่ยายจ๋ากินซุแนวอืม กินทุกอย่างที่กินได้ <laughs> กินทุกอย่างที่มันบ่เบื่อ ค่ะเอาซ้ำนี้ก็พอละค่ะผู้เดียวเนาะ โอ้คลิปนี้ก็ยาวเนี่ยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำสิละคันมาเก็บผักเก็บมีก็เป็นสิละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมจังไดก็เบิ่งก็อดทนเบิ่งกันฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม เห็นบ่เห็นมันนองามก็อดเอาบ่ได้แต่ละพี่น้อง นี่ค่ะ อีกแล้ว นี่พี่น้อง เต็มถุงได้หลายแล้ว <coughs> คลิปนี้ก็ได้พักพร้อม พักพร้อม ค่ะพี่น้องก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเบิ่งมาชมนำเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ